สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายคุณผู้ฟังฟ้าใสบายสิริวัลนะคะ วันนี้เข้ามาสู่ใกล้ปลายสัปดาห์ แต่เรื่องต่างๆไม่รู้ว่าปลายด้วยหรือเปล่า บางคนเคยเคยมาพูดว่าปลายฝนต้นหนาว แต่ตอนนี้ปลายความร้อนระอุ หรือจะร้อนระอุมากขึ้น วันนี้เราจะได้คุยกับอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ ต้องบอกว่า เอฟ ซี อาจารย์มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน หลายเรื่องที่อาจารย์พูด เมื่อก่อนมีคนบอกว่าอาจารย์พูดอะไร แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังรอว่าต้องฟังอาจารย์พูดอะไรเพื่อการเตรียมตัวอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์อยู่ในระบบซูมเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับคุณสิริวัลท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามีหลายช่องทางนะฮะ
ใช่ เราอยู่ในสถานี หนึ่งร้อยสองจุดห้า ของกองทัพอากาศและอีก สามสิบ กว่าสถานีทั่วประเทศพร้อมทั้ง YouTube Facebook แถมที่สำคัญเรามี Metaverse ที่เรียกว่าสปาไทย เป็นอวตารเข้าไปนั่งดูได้ ต้องรบกวนถามอาจารย์แล้วค่ะ หัวข้อที่อาจารย์ตั้งมาว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาก็ว่ากันว่าปีนี้เนี่ยทำไมความท้าทายมันไม่จบเสียที แต่อาจารย์บอกว่าปีนี้จะทำให้ทุกคนลืม ลืมต้มยำกุ้ง ลืมวิกฤตเศรษฐกิจ ปี สองห้าสี่ศูนย์ ยังไงคะอาจารย์
เอ่อด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้ทางทั่วโลกนะครับคุณสิริวัลมันเป็นช่วงเวลาที่ กดดันแล้วก็ท้าทาย ประเทศไทยอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ณขณะนี้เองเนี่ยโดยภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเราคงต้องยอมรับความจริงกันดีกว่าว่ามันโตได้ไม่ทันในการใช้ดอกเบี้ยนะครับ นั่นที่หนึ่งเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเป็นหนี้เท่าไหร่มันไม่ได้สำคัญนะแต่สำคัญที่ว่าเรามีรายได้เนี่ยมาเพียงพอกับการจ่ายหนี้ไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากกว่าแต่ทีเนี้ยพอเราไปดูในไส้ในของทั้งระบบอะคุณสิริวัลว่า ต้นทุนของการดำเนินงานแล้วก็ต้นทุนชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยนะครับพออย่างสมมุติผมคุณสิริวัลไปกู้ซื้อบ้านเนี่ยเราก็มีดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายบ้านมีเงินต้นนะครับแต่ในความเป็นจริงอะคุณสิริวัลแล้วก็ทางผมด้วยเนี่ยก็จะต้องมีอะไรท่านผู้ชมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมค่าอาหารนะครับค่า น้ำค่าไฟค่านู่นค่านี้ค่านั่นนะฮะทุกท่านลองไปทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูก็จะเห็นนะครับว่ารายจ่ายของเราเนี่ยเท่าไหร่ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับถ้า ทันทีที่ สถานการณ์ขณะนี้ ต้นทุนชีวิตเราขึ้นทุกมิติเลยคุณสิริวัล เมื่อวันก่อนไปเติมน้ำมันนะครับช่วงสงกรานต์ปกติเคยเติมเก้าร้อยกว่าๆวันนี้เติมไปเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ละ เต็มถังเท่ากันนะครับแต่เงินที่จ่ายไม่เท่ากันหมายความว่ายังไงหมายความว่าต้นทุนชีวิตเนี่ยในการเติมน้ำมันของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นเท่าตัว ต้นทุนค่าอาหารเริ่มปรับขึ้น เพราะอะไรฮะ ทั้งๆที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรม ก็เพราะว่าเรามี supply chain ทั่วโลก ไม่ว่าจะสั่งปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น มันก็ดันราคาอาหารให้เกิดขึ้นด้วย ในวิกฤตตรงนี้พี่น้องเกษตรกรจะเห็นเลยนะ สิ่งที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้วางไว้ แล้วก็พระองค์ท่านรัชกาลที่สิบก็มาดำเนินการต่อในเรื่องโคกหนองนาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นข้างในเนี้ยคืออะไร คือคือสิ่งที่การดำเนินชีวิตเกษตรกรรมเนี่ยโดยไม่มีต้นทุนทางการเงิน เพราะว่าทุกอย่างในระบบนิเวศที่วางไว้ แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวไม่กี่ประเทศในโลกด้วยนะคุณสิริวัลที่สามารถมีผลผลิตอาหารเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในตลอดอ่าสิบสอง เดือนอ่าต้องใช้คำว่า สิบสอง เดือนนะเมื่อกี้พูดผิดไปนิด
เรามีอาหารเทศกาลเรามีพืชผลไม้ทุกฤดูกาลเลยนะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็ธัญพืชที่เราเอามาดำรงชีวิตเราเนี่ยเราเรามีตรงเนี้ยตลอดในทุกๆทุกๆเดือนนะฮะที่ที่เกิดขึ้นก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ทีเนี้ย <coughs> พอเราอ่ะไปผูกกับระบบโลกระบบการค้าเราต้องยอมรับว่าในเมื่อต้นทุนทุกอย่างมันขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราผูกกันไว้อะคุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมันก็ขึ้นด้วยใช่หรือไม่ ทีนี้ผมกับคุณสิริวัลเนี่ยไปกู้ซื้อบ้านมาเรามีต้นทุนดอกเบี้ยปรากฏว่าวันนี้ดอกเบี้ยเนี่ย <coughs> ขึ้นแน่นอนพอดอกเบี้ยขึ้นหมายความว่าไอ้เงินต้นที่เราใส่เข้าไปในบ้านเนี่ยมันก็ลดลงธุรกิจก็เหมือนกันเราทำธุรกิจเนี่ย ต้นทุนทุกอย่างขึ้นหมดเลยในอนาคตเนี่ยต้นทุนค่าแรงเนี่ยก็จะต้องขึ้นไปอีกแล้วก็ต้นทุนเรื่องของ financial cost เนี่ยก็ขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้คือว่า ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก่อนหนี้กันมาสองปีละจนกระทั่งรัฐบาลเองก็ต้องขยาย debt ceiling เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ว่า ไอ้หนี้ที่ก่อขึ้นมาเนี่ยมันดันเศรษฐกิจไม่ขึ้นมันแค่รักษาวงรอบของเศรษฐกิจไว้แล้วเราก็ก่อหนี้ต่อไปไม่ไหวละ ในระหว่างที่เราก่อหนี้เนี่ยมันมีนโยบายบางอันเพื่อประคองสถาบันการเงินนะคุณสิริวัลก็คือว่ามันมีเขาเรียกว่าตัวฟิกนะฮะต้นทุนทางการเงินนะครับการผ่อนปลนการผ่อนผันต่างๆเนี่ย ซึ่งในเดือนหกเนี่ย ตรงเนี้ย <coughs> มันจะเริ่มมันจะเริ่มหลุดช่วงช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่น ดังนั้นตรงนี้แหละมันก็จะมีผลนะครับที่ที่ทางด้านเครดิตบูโรเองก็มีความกังวลว่ามันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมา ซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้ระบบการเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบตราสารหนี้ระบบธนาคารเนี่ยก็ก็ก็เริ่มมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นเหมือนที่เราเคยคุยกันไปหลายๆครั้งที่ผมบอกว่าให้ระบบธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยให้รีบเคลียร์หนี้เสียให้เร็วเพราะของใหม่เนี่ยมันกำลังจะมาซึ่งวันนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ที่เป็นก็คือไม่ว่าจะเป็น personal loan personal loan นี้คืออะไร personal loan เนี่ยมันเป็นที่น่าตลกมากเลยนะคุณสิริวัล มีทัศนคติแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วย ได้เงินจากธนาคารมาแล้วไม่ใช้หนี้ เพราะเขาบอกว่าก็ธนาคารโทรมาให้ขอเครดิตได้นี่แล้วทำไมต้องไปคืนหนี้ให้กับธนาคาร แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปกินไปใช้ไปเที่ยว
<laughs>
กันหมดเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นทัศนคติที่ประหลาดมากทั้งชีวิตผมก็เพิ่งเคยเจอ
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มที่ยากลำบากที่สุดคุณสิริวัลเป็นกลุ่มไหนกลุ่ม เอส เอ็ม อี
ค่ะ
สองปีมาเนี้ยหมุนกันแทบไม่รอดเลยแล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่เกิดขึ้นเนี่ย กำลังหลายๆเจ้ากำลังเริ่มจะหมดแรงนะครับแล้วก็เริ่มมีความหวังซึ่งเราไปโฟกัสท่องเที่ยวเราไปโฟกัสอะไรเนี่ยมันยังมี เอส เอ็ม อี เนี่ยอื่นๆเนี่ยอีกมากมายนะครับที่อยู่ในวงรอบแล้วก็ไม่สามารถจะหมุนเงินได้นะครับรายกลางรายใหญ่ทีเนี้ยรายที่ที่เป็นถัดไปเนี่ยก็คือรายกลางรายใหญ่เนี่ย ตัวสภาพคล่องในระบบเองเนี่ยหลายๆเจ้าก็เริ่มเหนื่อยเราฮะเราเห็นสัญญาณหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่ว่าเริ่มมีการปล่อยบริษัทล้มโดยเฉพาะธุรกิจประกันภัยแล้วก็เป็นบิ๊กเนมด้วยที่ที่ที่ปล่อยให้ล้มเนี่ยคำถามคืออะไรคือสาเหตุนะครับ ทีนี้ ระบบธนาคารเนี่ยจะรับมือยังไง วันนี้เราเราต้องต้องคิดตรงนี้แล้วนะ ถัดมาคุณสิริวัลก็คือต้นทุนค่าพลังงานที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ คาดว่าสิ้นเดือนนี้รัฐบาลน่าจะอุ้มต่อไม่ไหวละทีนี้หลังจากนี้เนี่ย ดีเซลจะขึ้นไปเท่าไหร่แล้วต้นทุนที่เหลือเนี่ยจะขึ้นไปเท่าไหร่ พอต้นทุนตรงนี้ขึ้นเนี่ยนะครับต้นทุนค่าไฟฟ้าก็ขึ้นเอ๊ะตกลงเราหลีน้ำมันไปเป็นชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ แต่สุดท้ายราคาไฟฟ้าก็ขึ้นอีกเพราะต้นทุนพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยมันขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือตอนนี้เองเนี่ยระบบ short นะฮะตัวที่ว่า shortage เนี่ยก็คือระบบ supply chain ของโลกที่มันสะดุดติดขัดเนี่ยมันเริ่มทวีความร้อนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกครับคุณสิริวัล
โอ้อาจารย์พูดอย่างนี้น่าสนใจ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ทั้งทั่วทั้งโลก เราบอกว่าวิกฤตยูเครนรัสเซียถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสงครามยูเครนรัสเซียเรียบร้อยแล้ว หลังจากเลขาธิการสหประชาชาติไปเยือน ไปคุยกับผู้นำตุรกี ไปคุยกับผู้นำรัสเซียอย่างปูติน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเอาแหละรัสเซียเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาดูแลพลเรือนรัสเซียในยูเครนอย่างดี แต่ยูเครนต่างหากใช้ประชาชนเป็นโล่กำบัง ในอีกมุมหนึ่ง ระบบการค้ารัสเซียก็ปิดการส่งแก๊สให้โปแลนด์ เอ่อ เนื่องจากว่าไม่ยอมจ่ายเงินบัลแกเรียด้วย ไม่ยอมจ่ายเงินในสกุลเงินของรูเบิลอย่างที่ปูตินบอกไป เพราะเป็นชาติที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซีย แล้วล่าสุดผลการประชุมของรัฐมนตรีกลาโหม ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ แล้วก็รวมรัฐมนตรีกลาโหมอีก สี่สิบ กว่าประเทศในสหภาพยุโรป ทางฝ่ายรัสเซียเองรัฐมนตรีต่างประเทศเขาก็บอกว่านี่คือการแปลงกายขององค์การนาโต้โดยสหรัฐที่เข้ามาทำสงครามกับรัสเซีย จุดนี้ทำให้เกิดจุดเปราะบางก้าวสู่สงครามโลกครั้งที่สามได้ วันนี้อาจารย์ให้หัวข้อชัดเจนว่าปี สอง ห้าหกห้า จะเป็นปีที่เราต้องจดจำแล้วอดีตจะต้องถูกลืมทิ้งไปแน่ๆ สองห้าสี่ศูนย์ ที่บอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์อาจจะต้องถูกลบอีกครั้งหนึ่งและถูกบันทึกใหม่ อาจารย์ไล่เรียงความอะไรนะ ความกระทบใกล้ตัวคนไทยเห็นภาพชัดมาก อาจารย์อยากบอกอะไรพวกเราต่อเชิญค่ะ
เออสถานสถานการณ์ตอนนี้คุณสิริวัล พวกเราเนี่ยจะต้องลงทุนหรือทำธุรกิจเนี่ยเราต้องคิดหน้าคิดหลังให้มากขึ้นนะครับให้มากขึ้นละตอนนี้เป็นเพราะอะไร <coughs> เป็นเพราะสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มบีบบังคับเพราะว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายเอ่ยค่าพนักงานเอ่ยค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหนี้เสียในระบบสถาบันการเงินเนี่ยมันก็จะจะเริ่มหนักมากขึ้นเรื่อยๆคุณสิริวัลจะเห็นภาพนี้นะว่าในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีวิกฤตเศรษฐกิจกันอยู่แล้ว นะครับซึ่งบางคนบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจผมก็งงนะฮะว่าทำไมเพราะว่าทุกอย่างมันก็ยากลำบากเหลือเกินในทำการค้าขายเนี่ยนะ แต่ระบบเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาตราบใดที่ financial system เนี่ยมันยังอยู่ เราก็จะเห็นหลายคนรู้สึกว่าก็ไม่เห็นวิกฤตอะไรเลยมันก็ยังไปได้เรื่อยๆแล้วสังเกตว่าคนเหล่านี้ก็คือคนที่ทำงานกินเงินเดือน แต่เขาลืมคิดไปนะว่าบริษัทเนี่ยกำลังเดือดร้อนในการหาเงินเดือนมาจ่ายพนักงานเนี่ยมากแค่ไหน นะครับ <coughs> ตรงนี้แหละ แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายให้คุณไม่ได้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น นะครับขบวนการการปลดคนงานเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในในรอบนี้เองเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือการที่สถาบันการเงินเนี่ยเริ่มน่าจะมีปัญหาทีนี้ท่านผู้ชมท่านฟังก็บอกอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลยปีนี้ดูแล้วประกาศผลประกอบการธนาคารก็ดีโตขึ้นแบบมหาศาลเลย นะครับคุณสิริวัลเห็นเห็นภาพตรงนี้แล้วใช่ไหมว่ามันโตจากการดำเนินงานปกติหรือมีงบพิเศษเข้ามา
<laughs> ค่ะ <laughs> ขายสินทรัพย์ก็เยอะนะ ปีนี้ในตลาดหลักทรัพย์หลายๆบริษัทที่ดูตัวเลขยังดีอยู่ แต่ที่อาจารย์สังเกตตรงนี้ก็ดีนะคะ บางคนเริ่มพูดแล้วว่า เพราะอาจารย์เองก็เป็นท่านหนึ่งที่พูดเหมือนกันว่าโปรโมชั่นของรัฐบาลในทุกๆอย่างเนี่ยจะหมดใน พฤษภาคม ทั้งเรื่องการผ่อนผันหนี้เงินกู้ หรือการประคับประคองหรือการยืดหนี้ เราจะต้องเห็นอะไรอีกอะอาจารย์
เราผมผมเตือนมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนะครับว่า quarter สอง quarter สามปีนี้จะเป็นปีที่ <coughs> ยากลำบากที่สุด อันเนี้ย <coughs> วันนั้นเนี่ยเรายังไม่คิดว่าจะเกิดสงครามด้วยซ้ำ ปรากฏว่าพอมีสภาวะสงครามซึ่งวันนี้คงคงเห็นภาพชัดละนะว่าเราเคยคุยกันไปว่าเดือนนี้เป็นวันเดือนชี้ชะตาโลกวันนี้เราเห็นชัดเจนของชะตาโลกแล้วว่า มันเพียงแต่ว่าจะขยายไปเมื่อไหร่แต่ภาพการขยายเนี่ยมันเกิดขึ้นชัดเจนละนะครับภาพเกิดชัดเจนคืออะไรอย่างที่เราเคยคุยกันไว้คุณสิริวัลว่า แน่นอนรัสเซียบุก หรือนาโต้เป็นคนบุก หรือมีมือที่สามยุให้เกิดสถานการณ์พิเศษ วันนี้มันออก choice ที่สอง นั่นก็คือการที่เยอรมันเองเนี่ยได้ตัดสินใจในการส่งรถถังโจมตีเข้าไปนะครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกาอังกฤษเนี่ยก็ได้ส่งอาวุธเข้าไป ซึ่งตรงนี้ในในทั้งที่ขนาดที่ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าเออถ้าใครสนับสนุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นศัตรูกับรัสเซียนะครับ ยังไม่รวมการยึดทรัพย์ การยึดทุนสำรองของธนาคารรัสเซียเกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้มันชัดเจนแล้วว่าทุกอย่างมันจะไม่หยุด เมื่อทุกอย่างมันไม่หยุดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ราคาสินค้ามันขึ้น ราคาพลังงานมันขึ้น ราคาต้นทุนวัตถุดิบมันขึ้น แล้วก็เกิดการที่ว่าสั่งสินค้าแล้วไม่ได้นะครับ สภาวะความอดอยากในยุโรปกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวใหญ่เลยที่จะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลก แล้วตัวเครื่องปั๊มเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย ก็ปั๊มเงินต่อไม่ได้ละ เพราะตอนนี้ เงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้เลยเนี่ยนะครับ มันคืออะไรครับ เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นณขณะนี้เลยเนี่ย มันคือการเสื่อมค่าของเงิน ผมไม่เห็นมีใครมายอมรับสักทีเลยว่ามันเกิดจากการเสื่อมค่าของเงินนะครับ เพราะว่าวันนี้อะไร ถ้าหากว่ามันมันไม่ได้เสื่อมค่าคุณสิริวัล เขาก็ต้องพิมพ์ คิว อี ขึ้นมาอีกใช่ไหม ไม่ใช่การดูดเงินออกไปจากระบบ เพราะพอเงินมันไม่ทำงานเนี่ย มันจึงเกิดเขาเรียกว่ามันเกิดการ burn ด้วยตัวของมันเองซึ่งเราก็คุยกันไปแล้วล่ะว่า burn เนี่ยมันมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเลยคือเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งเลยเงินเฟ้อหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า ถ้ามันขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเงินร้อยของเราในปีถัดไปเหลือมูลค่า เก้าสิบห้า ก็เพราะราคาของมันขึ้นไง มันก็เลยทำให้เงินของเราเนี่ยลดลง อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ financial asset เนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่ามีมูลค่าที่ต่ำลงคุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเห็นตลาดหุ้นอเมริกาอย่างในที่สุดเนี่ยก็ยืนอยู่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราต้องจับตาดูก็คือว่าเขาเอาหุ้น Tesla กับเอาหุ้นหุ้นอของ Microsoft เนี่ย
ทวิตเตอร์เหรอ
นะครับเป็นตัวค้ำตลาด Twitter ยังเล็กไปครับคุณสิริวัลเอา Microsoft เอา
เออ
Tesla เนี่ยค้ำตลาด แต่ปรากฏว่าในคืนวันอังคารเนี่ย Tesla ตกมาทีเดียวร้อยกว่าเหรียญนะครับ เพราะว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถัดมา
โทษนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตเสริมอาจารย์พอดีอ่านข่าวเจอเหมือนกัน ล่าสุดนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าหุ้นที่ตกเนี่ยเนื่องจากว่านักลงทุนกลัว การที่อีลอนมัสก์ไปซื้อหุ้น Twitter เนี่ยเดี๋ยวจะต้องขายเทสลาแล้วทำให้หุ้นเทสลาตกหรือเปล่า เพราะเงินจำนวนก้อนใหญ่ที่ต้องไปจ่ายเป็นเงินสดกับการซื้อ Twitter ตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะอาจารย์ว่า Big Tech ช่วงนี้ก็ขยับตัวกันเยอะเหลือเกินค่ะ
Twitter เป็นแค่ business unit เดียวนะฮะที่อีลอน มัสก์มองอ่ะเพราะว่าตัวความสำคัญใน Tesla เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dojo Project ที่เป็น Cloud บริหาร Autonomous Car SpaceX อะไรต่างๆเนี่ยมันมันก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยมันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ยังไงก็ตามยังต้องพึ่ง คนที่เป็น lead อย่างอีลอน มัสก์เนี่ยอยู่ตลอดนะครับดังนั้นดังนั้นตรงนี้แหละมันก็คือราคาหุ้นมันแพงไงคุณสิริวัลแล้วมันก็ใช้ค้ำ index มาตลอดนะมันมี mechanic ตรงนั้นน่ะ ทีนี้ถัดมาคุณสิริวัลจะเห็นอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เหตุการณ์เนี่ย ทุกคนเนี่ยกำลังกำลังที่จะร่วมมือกันเพื่อโจมตีทางด้านรัสเซียด้วยการส่งอาวุธไปนะครับคุณสิริวัล แต่สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ รัสเซียเนี่ยกับจีนเนี่ยโจมตีด้วยซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการส่งระเบิดมหาปลัย ที่แรงระเบิดระดับซูเปอร์โนวากำลังจะเกิดขึ้นครับคุณสิริวัล ผม
ว้าว
ผมผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าซูเปอร์โนวาหรือใช้บิ๊กแบงดีเพราะถ้าซูเปอร์โนวาเนี่ยมันระเบิดแล้วมันสูญหายไปเลยนะฮะแต่ถ้าถ้าวันนี้อาจจะขอใช้คำว่าบิ๊กแบงก็คือว่ามันระเบิดเพื่อก่อกำเนิดใหม่นั่นก็คือวาระ New World Order ที่เราเคยคุยกันนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งไปตรงนี้คืออะไรครับคุณสิริวัลเห็นไหมว่าราคาราคารูเบิลเนี่ยปรับขึ้นมาสูงกว่าแข็งค่ากว่าตอนที่ ตอนที่ก่อนโจมตีนะครับยูเครน อันที่สองก็คือการการที่ควบคุมพลังงานของทั้งโลกล่ะว่าเฮ้ยจะต้องจะต้องมาซื้อตกลงกันในแบบนี้แบบนี้นะครับ แสดงว่าตลาดตรงนี้มันมีการตกลงกันมาก่อนเป็นที่เรียบร้อยละ ระบบ สวิฟต์ เนี่ยทำอะไรไม่ได้ละเพราะมันมีช่องใหม่ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีเขาเรียกช่องหนูลอดออกไปได้ละนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณใหม่ที่โลกกำลังจับ จับมือกันใหม่นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าประเทศที่จะจับมือใหม่หลังจากนี้จะมีเป็นร้อยประเทศเลยคุณสิริวัล
ว้าว
ที่จะไปเข้าข้างกลุ่มของ New World Order ใหม่ที่กำลังมีการจัดสรรนะ และตัวสำคัญตรงนี้คืออะไรครับคุณสิริวัลเห็นภาพ ท่าเรือเซี่ยงไฮ้ไหมครับ
ยังไงดีอาจารย์ตอนนี้ตื่นที่จีนก็ตื่นเต้นนะมีการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้เซินเจิ้น
ใช่
ปักกิ่งแต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวมาว่าระบบการเงินของจีนที่เชื่อมไปสิงคโปร์กับฮ่องกงก็ดูเหมือนจะทำเกือบเตรียมพร้อมหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
นั่นน่ะสิครับไอ้ช่องหนูลอดเนี่ยสำคัญแสดงว่ามันมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดในนี้ไหมฮะโดยเฉพาะสิงคโปร์เพราะเพราะเพราะฐานใหญ่ของสิงคโปร์เนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฮะมหาเศรษฐีจีนเนี่ยมาเปิด Family Office ที่เนี่ยสูงมาก ดังนั้นถ้ามหาเศรษฐีพวกนี้เขาไม่ได้ไว้ใจสวิสแล้วถ้าเขาจะโยกเงินกลับไปจีนเลยเนี่ยสิงคโปร์เนี่ย <coughs> เงินลงทุนเนี่ยหายเพียบเลยนะดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่ government จีนก็หรือนักลงทุนจีนเนี่ยก็เตือนมาแต่คุณสิริวัลจะเห็นภาพที่แชร์กันมาใน สามสี่ วันนี้ก็คือความแน่นขนาดของเรือที่รอเข้าท่าเรือเซี่ยงไฮ้
อ๋อ ค่ะอาจารย์อยากบอกอะไรในนัยยะตรงนี้
เอ่อทีเนี้ยมันจะมีอีกจุดหนึ่งคือจะลามไปที่ปักกิ่งไหมคุณสิริวัล เอ่อสองสามวันนี้คงต้องดูแล้วว่าจะเกิดอะไรที่ปักกิ่งเพราะถ้าปิดสองแห่งนี้นะครับ รัฐบาลเซี่ยงไฮ้เนี่ย <coughs> เกิดอะไรขึ้น รัฐบาลท้องถิ่นเซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่เชื่อรัฐบาลกลาง เลยปล่อยให้เกิดการระบาด
อืม
พอเกิดการระบาดเนี่ยรัฐบาลเซี่ยงไฮ้เป็นคนเดียวเลยนะที่ที่อินดี้กับประเทศจีนอยู่ว่าเออเขาสามารถควบคุมได้สุดท้ายในที่สุดเนี่ยพอควบคุมไม่ได้คุณสิริวัล
อ๋อ
รัฐบาลกลางเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็ล็อกทุกอย่างซีลทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
รวมถึงท่าเรือต่างๆในการส่งสินค้าเข้าออกทั่วโลกทีเนี้ยสถานการณ์ตรงนี้คืออะไรครับหมายความว่าเรือที่ส่งของเนี่ย จำนวนมากในโลกเนี่ยมาค้างอยู่ท่าเรือเซี่ยงไฮ้เอาของลงก็ไม่ได้
ค่ะ
นะครับผู้สิริวัลตรงนี้มันคือตัวเร่งการขาดแคลนสินค้าเพิ่มมากขึ้นไง
อ๋อ นอกจาก supply chain ที่หยุดชะงักจากยูเครนรัสเซีย วัตถุดิบบางอย่างสินค้าบางอย่างหายไป นอกจากต้นทุนพลังงานที่ผลักดันให้ทุกอย่างแรงขึ้น หนักขึ้น การ sanction กัน แถมยังมีการส่งอาวุธหนักร้ายแรงไม่ได้หยุดจากสหรัฐจากพันธมิตร แล้วก็ประกาศล่าสุดจากรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐและทำเนียบขาวก็บอกเรียบร้อยแล้วว่าแพ็กเกจแบบนี้จะมีให้ยูเครนจนกว่ายูเครนจะบรรลุเป้าหมาย สัญญาณแบบนี้บวกกับการจอดเรือที่แน่นขนาดไปหมดกับประเทศจีนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ อาจารย์อยากบอกอะไรผู้ชาวฟ้าใสบายศิริวัลตระหนักถึงหัวข้อที่อาจารย์ตั้งว่าเรากำลังจะต้องลืมอดีตที่ผ่านมาประวัติศาสตร์ปี สองห้าสี่ศูนย์ แต่ สองห้าหกห้า คือสิ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของคำว่าการเปลี่ยนอย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสิริวัล จีนเองเนี่ยร่วมมือในทางซอฟต์พาวเวอร์กับทางทางรัสเซีย <coughs> นะครับ ด้วยการส่งนะครับระเบิดมหาปลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกน่าจะในจักรวาลนี้เลยเพราะมันจะหลงระดับบิ๊กแบงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า มันทำให้เงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยตีกลับ เราเห็นรอยร้าวแล้วว่าที่เจเน็ตเยเลนเนี่ยมาบอกว่า <coughs> เขาจะไม่สามารถที่จะต้องตกลงเรื่องภาษีกับจีนใหม่ตั้งแต่คุณทรัมป์เนี่ย ทำข้อตกลงก็คือสร้างกำแพงภาษีกับจีนไว้เพราะเพราะวันนี้เราเห็นแล้วว่านอกจากของจากจีนเนี่ยขาดแล้วเนี่ยยังมีราคาที่แพงด้วยจากฐานภาษีนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถแก้ของที่ขาดตรงนี้ได้ อันที่หนึ่งอันที่สองเลยเจอโรมพาเวลเนี่ย คงจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ <coughs> ในอัตราสูงเนี่ยแล้วติดติดกันดังนั้นเนี่ยเราเห็นจาก จากตัวตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยสองสามวันเนี่ยตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะแล้วกำลังกำลังจะหลุดทำเขาเรียกว่าทำเป็นขาลงละ ตรงนี้คืออะไรคุณสิริวัล ตรงนี้คือสิ่งที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยภาคภูมิใจมากเลยนะว่าเรามีทุนสำรองที่สูงมาก
ไม่แน่ใจแล้วนะอาจารย์เพราะเงินบาทอ่อนค่านะเงินดอลลาร์ก็ไหลออกนะ
แล้วก็ ไอ้ไอ้ความที่ว่าทุนสำรองที่เรามีสูงมากเนี่ยหมายความว่ายังไงคุณสิริวัลพูดตรงนี้ดีมากเลย เราเราเอาเงินความมั่งคั่งของประเทศเนี่ยไปถือ ไอ โอ ยู ก็คือ ยู เอส Treasury นะครับ ยู เอส Treasury ตรงนี้อยู่ ทีนี้พอดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ได้ถือพันธบัตรอายุไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยนะครับแล้วเราไปถืออายุที่เกินหนึ่งปีขึ้นไปวันนี้เราติดลบละ มันมีคำพูดคำหนึ่งที่พูดอยู่เสมอว่าก็ไม่เป็นไรไม่ขายไม่ขาดทุน คือคือเวลาเราเราจะมีพวก stupid investor มักจะพูดแบบเนี้ยนะครับว่าเวลาที่เราไม่บริหารจัดการความเสี่ยงก็พูดปลอบใจตัวเองอะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ขายไม่ขาดทุนแต่ที่คุณสิริวัลพูดเมื่อสักครู่นี้เขาบังคับขายใช่ไหม
อ๋อ
นั่นคือเงินทุนไหลออกไงเงินทุนไหลออกไม่ได้ไหลบ้านเราอย่างเดียวนะคุณสิริวัลที่พากันไปดอยที่เวียดนามเนี่ยตอนนี้ตลาดหุ้นเวียดนามกำลังจะหลุดแนวรับสำคัญเส้นสองร้อยวันอยู่ เราไม่รวมรวมถึงการที่ฟันโฟเริ่มไหลออกด้วย ดังนั้นวันนี้มันสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันตรงกันข้ามกับปีสี่สิบคือปีสี่สิบเราไม่มีทุนสำรอง เราถึงทรุดแต่รอบนี้มันตรงกันข้ามกันคือการมีทุนสำรองแล้วบริหารทุนสำรองไม่เป็นเนี่ยคือวิกฤตครั้งใหญ่ <coughs> นั่นน่ะคือเหตุผลว่าทำไมค่าเงินบาทของเราอ่อน ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์อ่อนทุกคนก็บอกว่า ยู เอส ดอลลาร์แข็งเพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัว ยู เอส ดอลลาร์ Index เนี่ยเพิ่มเข้ามา แต่ทุกคนลืมดูตรงนี้ไปว่า ยู เอส ดอลลาร์ Index ที่ที่มันขึ้นมาร้อยกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่ามันกำลังจะมีการเทขายสินทรัพย์ทั่วโลกใช่หรือไม่ เมื่อมีการเทขายสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยเงินที่ลงทุนอยู่ทั่วโลกเนี่ยมันต้อง convert ออกมาเป็น ยู เอส ดอลลาร์มันเลยทำให้ demand เนี่ยดอลลาร์ในช่วงเวลาแรกเนี่ยมันถึงดึง ยู เอส ดอลลาร์ Index ขึ้นไปสูงขนาดนี้ไงคุณสิริวัล แล้วแล้วในขณะเดียวกันถ้าหาก ยู เอส ดอลลาร์ Index เนี่ยมัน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  มัน มันอ่อนค่าหรือเขาบอกเอ้ยไม่จริงเนี่ยมันแข็งค่า ถ้าอย่างนั้นคุณไปเทียบกับราคา commodity สิราคาอาหารราคาพลังงานเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย commodity แพงขึ้นหรือจริงๆเงินมันเสื่อมค่า หรือเงินมันกำลังไร้ค่าเพราะว่าเป็นไปได้ยังไงว่าราคาอาหารราคาพลังงานนะครับมันแพงขึ้นพร้อมกัน แต่คุณก็บอกว่ามันอาจจะเกิดจาก
ค่ะ
decoupling ผมก็จะถามต่อไปว่าไอ้ไอ้ความขัดแย้งเนี่ย มันคือตัวเร่งเพื่อให้เงินเฟ้อหรือการเสื่อมค่าของเงินมันแรงขึ้นหรือเปล่า ดังนั้นขณะนี้เองเนี่ยเงินของประเทศไทยเนี่ยมันเสื่อมค่าเร็วกว่า
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ด้วยหรือเปล่าอันนี้คือคำถามใหญ่ๆที่ตั้งคำถามนะเดี๋ยวนี้เลย
ดีจังเลยคำถามนี้เพราะหลายครั้งอาจารย์จะพูดอยู่เสมอว่าเรากำลังพูดถึงเงินเฟ้อเรากำลังพูดถึงการแข่งค่าของดอลลาร์สหรัฐ แต่อาจารย์มักจะบอกว่าภาวะที่เกิดปั่นป่วนอยู่ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยเพราะเราใช้เงินสกุลสหรัฐเป็นเงินนำในการค้าทุกๆอย่างเป็น asset backed security จะเป็นการซื้อบอนด์ treasury อะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่ได้คือการเสื่อมค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ ของแพงขึ้นหรือเงินเสื่อมค่าอาจารย์คะสักหนึ่งนาทีสองนาทีก่อนจะพักฟังโฆษณาอาจารย์อยากบอกอะไรชาวฟ้าใส
ไม่ <coughs> อยาก อยากจะเป็นการตั้งคำถามนะครับว่าวันนี้ asset backed security ที่สำคัญที่สุดหนึ่งในนั้นเนี่ยคือทองคำ คำถามว่าทองคำทุนสำรองประเทศเนี่ยที่ตั้งแต่มีกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยวันนี้อยู่ที่ไหน เราเราเคยเห็นทองคำก้อนนั้นหรือยังหรือเราแค่เห็นเป็นตัวเลข เพราะประเทศเยอรมันเนี่ยได้เงินได้ทองคำคืนเนี่ยนะครับ เพราะสาเหตุที่ว่า กำลังจะต้องให้ความช่วยเหลือสหรัฐอเมริกาในในวิกฤตเมื่อ สองสาม ครั้งในเรื่องของ ไครเมียในเรื่องของอะไรหลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยการที่แลกที่ว่านำทองคำกลับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยอเมริกาบอกว่าจะต้องขนทองคำกลับให้เยอรมันเนี่ยอาจจะต้องกินเวลาประมาณประมาณร้อยกว่าปีถึงจะขนได้นะครับแล้วก็ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยที่มีผู้คนเนี่ยบาดล้มตายจากเครื่องบิน เอ็ม เอส สิบเจ็ด ร่วงที่ที่ยูเครนเนี่ยเมื่อเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลฮอลแลนด์ทำก็คือเรียกคืนทองคำ แต่สิ่งที่ได้คือก็ก็แลกกันว่าประชาชนของฮอลแลนด์เนี่ยเสียสละชีวิตตัวเองไปเนี่ยโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าต้องสละเนี่ยร้อยกว่าชีวิตเนี่ยเพื่อที่จะไม่ได้ดำเนินคดีแล้วแลกทองคำกลับมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณสิริวัล serial number บนทองคำเนี่ยมันไม่ใช่ serial number เดิม แต่ไม่เป็นไรเอากลับมาก่อนเพราะยังไงก็ตามมันถูกบันทึกว่าได้รับกลับมาแล้ว ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญว่าแล้วที่เราซื้อเพิ่มเราไปเก็บไว้ไหน อันนี้คือความมั่นคงของประเทศครับคุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
สิ่งที่อาจารย์ทิ้งเอาไว้เรียกว่าทำให้หลายๆคนอยากบอกว่าโฆษณาจบเร็วๆนะอยากมาฟังอาจารย์ต่อแต่ขออนุญาตไปพักฟังโฆษณาแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ